สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างอิงข้อมูลการค้าและผู้เข้าร่วมตลาดว่ารัฐบาลญี่ปุ่นได้ระงับการขายรถยนต์มือสองส่วนใหญ่ให้กับรัสเซียส่งผลกระทบต่อการค้าที่มีมูลค่าเกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็วในประเทศอื่นๆเนื่องจากการคว่ำบาตรรัสเซียที่รุกรานยูเครน ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมรัฐบาลญี่ปุ่นได้สั่งห้ามส่งออกรถยนต์มือสองทั้งหมดยกเว้นรถยนต์ขนาดเล็กไปยังรัสเซียโดยตัดช่องทางการค้ารถยนต์แบรนด์โตโยต้า ฮอนด้า และนิสสันมือสองสำหรับเครือข่ายผู้ค้าและท่าเรือขนาดเล็กโดยเฉพาะท่าเรือในฟูชิกิซึ่งเป็นศูนย์กลางการส่งออกในทะเลญี่ปุ่นทั้งนี้การคว่ำบาตรรัสเซียได้ส่งผลให้รถยนต์มือสองในญี่ปุ่นมีราคาลดลงและทำให้ผู้ขายรถยนต์มือสองต้องดิ้นรนเพื่อส่งออกรถยนต์มือสองไปยังภูมิภาคอื่นๆอย่างไรก็ตามอุปสงค์รถยนต์มือสองญี่ปุ่นของรัสเซียเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากที่ผู้ผลิตรถยนต์ระดับโลกรวมถึงโตโยต้าถอนธุรกิจออกจากรัสเซียหลังรัสเซียรุกรานยูเครน